อ่ามือยิงมือยิงมาแล้วเร็ว โอ้วันนี้อากาศดีค่ะ ไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวเลยใช่ไหม มาเร็วคอม ภาวิน ภาวินครับ อืมมาเล่นที่ศูนย์อีกแล้วได้เวลากลับบ้าน ต้องใส่แว่นด้วยเหรอ ฮะไปโรงเรียนก็ต้องเอาแว่นไปใส่ด้วยเหรอหืม มา โอ้โหสาว มองเห็นป่ะนะใส่แว่นนะ เดินช้าๆนะ ไปภาวินเดี๋ยวไปใส่แบตเตอรี่ที่บ้านไปเร็ว
เอ็ด
อ่ะรีบเดินไปสิหม่าม้าจะได้ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้เร็ว เร็วรีบเดินเร็ว อ้าวเสียหมดแล้วน่ะ น้ำหมดแล้วน่ะ อ้าวคอมคอม จะถึงบ้านไหมคะ เร็วๆเข้า
ท่านจะเอาสมิกิบ
ฮะสมิมิเกบลูบู เร็ว
ลูกโซโลน่ะ ฮัลโหลน่ะ
ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่บ้านปะเร็วๆรีบเดินรีบเดินให้ถึงบ้านเร็วเดี๋ยวมาม่าไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้เร็ว คอม
ไปไกลๆเลย
ภาวิน
ไกลๆ แล้วฉันไม่ชอบเอด้าแล้ว
เอด้าพี่ภาวินเขา får låna lite vill du vill du ge honom han vill leka lite อ่ะไม่ให้ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรป่ะไม่ให้ก็ไม่ให้ป่ะ ภาวินเดี๋ยวมาม่าไป byta แบตเตอรี่ให้ kom kom hem เร็ว ไม่โกรธหรอกไม่โกรธปะ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่บ้านเรานะ ดู robot เหรอ robot ตัดหญ้า ไหนดู robot ดิ ไม่วิ่งเข้าไปในบ้านเขาไม่วิ่งเข้าไปในบ้านเขา ดูตรงนี้เฉยๆมาดูตรงนี้เฉยๆ เห็นไหม robot ตัดหญ้า robot gräsklippare
กัดแล้วก็มัน
เห็นไหมมันตัดสวยไหม
ทำ
อ่า เห็นไหมไม่ต้องเหนื่อยเลย Titta Kom เดี๋ยวเขาว่าเอาเร็วไม่เข้าบ้านเขาเร็ว
เดี๋ยวมันจะกัด
อ่ามันก็ตัดตรงนี้ด้วยแล้วมันก็กลับไปตรงนู้นด้วย Kom
ดู
โรบอทชอบดื้อเหรอ เร็ว
ไม่รู้หมดครับ
เนี่ย många blommor เลยเนี่ย ใครจะ plocka blommor เนี่ย สีเกสีสี gul เนี่ย เห็นเปล่า เยอะแยะเลย มัสพาวินรู้เปล่าเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า maskros mask
จับไม่ได้
maskros
จับไม่ได้ จับไม่ได้
เอาใส่ต้องใส่ vantar ต้องใส่ vantar เขาเรียก maskros ไป ไปไปไป
ไม่รู้
ที่บ้านเรามีไหมไปดูซิตรงที่ parkering มีเปล่า ตรงที่ป๊าป๊า
ไอ้
ที่ parkering
โยโย
ไปดูซิไป
เ
ไปดูที่บ้านเราซิมีเปล่า
ป๊าป๊าบินอยู่นั่น
โอ้ป๊าป๊าไม่ได้เชื่อบินไปอ่ะ แล้วป๊าป๊าได้ไป jobba หรือเปล่า อ๋อป๊าป๊า gått till jobbet ไหนไปดูซิ เอด้า Kom น้องเอด้ามานี่ก่อน ยิงใหญ่แล้วเอา
ป๊าป๊าไปได้เชื่อบินไป
อืม Kom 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 kom
เจ็บขา
เจ็บขานี่ถึงบ้านแล้วเนี่ย ถึงบ้านเดี๋ยวขึ้นไปแล้วเนี่ยไป แค่นี้เจ็บขาเดินแค่นี้เจ็บขา อะ แล้วอยากจะวิ่งเล่นนู่นนั่นนี่ ไปไหนก็ไม่ได้ไปไหนนิดหน่อยก็เจ็บขาเหนื่อยตลอดเวลา เอด้าไปยิงที่บ้าน เดี๋ยวมาม่าไป byta แบตเตอรี่ให้ภาวินด้วย เร็ว หนาวเปล่า ไม่หนาวใช่ไหม
เจ็บขา
เจ็บท้อง ปวดอีอีหรือเปล่า ไปพูพูไหม
เจ็บขา
เจ็บขา นี่ไงล่ะเนี่ยจะถึงบ้านแล้วเนี่ยปะขึ้นขึ้นไป ขึ้นขึ้นทางนี้ได้ไหม ทางนี้สูงอ่ะ ไม่เอาไปขึ้นทางนู้นไปขึ้นถึงบ้านลุงดีกว่าไป ไปเห็นไหม ต้นไม้เริ่มเยอะแล้ว วันนั้นยังแห้งๆอยู่เลย เขียวอีกแล้วตอนเนี้ย
มา ป๊าป๊าช่วย
ใช่
ป๊าป๊าช่วยตรงนี้
ใช่ ป๊าป๊าไม่ได้เชื่อตรงนี้ลูกป๊าป๊ายบเบ็ดไปทางนู้นยบเบ็ดป๊าป๊าไปทางนู้น Kom hit.
นั่นไม่ว่าหิว ใจ
ไป เร็ว ไปถึงบ้านเราป่ะ ขึ้นตรงนี้ ตรงนี้ที่เราขึ้นน่ะ ขึ้นได้เปล่า พาวินขึ้นเองได้เปล่า ขึ้นเองได้เปล่า ขึ้นเองได้เปล่าเร็วป่ะ อ่าลุกขึ้นมา เดี๋ยวคันเร็วๆ เดินมาทางนี้สิ ทำไมไปเดินไกลจังอะ โอ้โห พาวินขึ้นแล้วอ่ะ น้องยังไม่ขึ้นเลยมาเร็ว
ไม่ต้องไป
อ่าพาวินขึ้นไปแล้ว
ไม่ต้องไปเลย จ้า
อ้าวแล้วลงมาทำไมอ่ะ อ่าลุกขึ้นมาสิ
อืม
เจ็บเปล่า
โอเค
อ่าไม่เจ็บ เดี๋ยวเดี๋ยวมาม่าขึ้นก่อนนะ เห็นไหมคันแล้วคันแล้วคันแล้วเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ยืนขึ้น ไปขึ้น โอเค
ไม่ต้องขึ้น
ไปแล้วเฮโด ไปเดี๋ยวพาขึ้นก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไม่ต้องขึ้น